โอ้พื้นที่บริเวณคอกนี่เฮ็ดใหญ่ครับเนาะ
<laughs> ใหญ่เป็นข้อนะใหญ่
พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
แล้วแล้วแต่เขาจะไปนอนตรงไหน
โอ้ครับ
แต่เราก็ต้องทำคอกให้สะอาดกวาดเก็บกวาดตลอด
ครับ โอ
เราต้องเก็บกวาดตลอด ถ้าเราไม่เก็บก็ไม่ได้เราต้องเก็บ
้ ครับ
เราต้องเก็บขี้เก็บอะไรมันตลอด
อืม
ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะสกปรก
ครับ
มันก็จะไม่สะอาด
มีแม่แพะเยอะอย่างนี้ก็ถือว่าได้ลูกแพะหลายตัวนะครับเนาะ
เยอะ อันนี้ถ้าพอ เรานับแพะรุ่นด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะ แต่ถ้าพอถ้ามีแม่แพะจริงๆเนี่ยโหเลี้ยงไม่ไหวหรอก เราจะนับลูกไม่เอาออกลูกเวลามันออกคลอดลูกอะเราจะดูแลไม่ไหวมันเยอะจัด <laughs>
เลี้ยงไม่ไหว อ๋อดูแลไม่ไหวครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มาศึกษาหาความรู้นะครับเนาะก่อนที่จะลงมือเลี้ยงครับ มื้อนี้อยู่กับคุณยายครับ คุณยายเป็นคนเลี้ยงแพะครับ คุณยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีสวัสดี <laughs>
ครับ คุณยายแนะนำตัวนะครับ ชื่ออย่างน้อ
ซื้อปลาซอง
ชื่อปลาซ่อง
ปลาซองทูบหอม
ครับปลาซ่องเนาะ
จ้า
ครับเลี้ยงแพะมาโดนแล้วบ่ครับ
สามสิบปีได้ละ
สามสิบปี
อ่า
ตอนนี้มีแพะอยู่จักตัวครับ
โอ้เมื่อก่อนมันเยอะแต่ตอนนี้ร้อยกว่าตัวค่ะตอนนี้
เมื่อก่อนมันเยอะ
เออเมื่อก่อนเยอะเลี้ยงไปขายไปดี
ครับ เดี๋ยวนี้ร้อยกว่าตัว
อ่าร้อยกว่าตัว
โอ้ก็ยังถือว่าเยอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ้าวยายก็ว่ามันน้อยเด้เนี่ยน้อยก็คือเยอะต้องขายเมื่อก่อนนี่เยอะแต่นี้เลี้ยงไม่ไหวก็ขายเหลือร้อยกว่าตัวเลี้ยงไม่ไหว
ครับ อืมครับ เลี้ยงว่าไหวเนาะ เลี้ยงมาสามสิบปี
อ่า
คุณยายเป็นหยังคือสนใจมาเลี้ยงแพะครับ
รู้สึกมันได้ดีกว่าทำไร่ทำนา
อ๋อ
มันได้ดีกว่าทำไร่ทำนา เพราะ
ครับ
ตาก็ยายอยู่ได้ก็เพราะแพะนี่แหละ
อืม
แพะนี่
คุณยายเลี้ยงปล่อยไร่ทุ่งบ่
ไร่ทุ่งกันแหละเออเรียกไร่ทุ่งตามเรียกธรรมชาติเรียกธรรมชาติ
ครับ ไล่ไปตามป่าอ๋อครับ
เรียกธรรมชาติ
ปล่อยไปเวลาไหนครับ
ปล่อยสี่โมงเช้ากับเข้าเที่ยงนะ แล้วก็สามโมงเย็นปล่อยทิ้ง
เข้า โอ้ ปล่อยสองรอบ
อืมปล่อยสองรอบ
ครับ ก็ในการฉีดยาถ่ายพยาธิกรอกยาถ่ายพยาธินี่คุณยายเฮ็ดยังไงครับ
ทั้งกรอกทั้งฉีดด้วย
เดือนละเทื่อบ่
เอ๊ะธรรมดาคือที่ทำมานะมันหกเดือนจ้ะ
หกเดือน
ครั้งนึงอืม
โอ้
หกเดือน
แล้วยังงี้แพะเขาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเนาะ
ถ้าเราทำยาได้มันก็แข็งแรงแต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็มันก็จะเป็นเป็นธรรมดา มันก็ไม่อ้วนไม่อะไร ถ้าทำยาได้มันจะอ้วนมากเลย
ทำ ทำยาได้หมายถึง
แบบเราฉีดได้ดูแลได้ดีที่สุดนี่ไง
อ๋อ นึกนึกว่าผสมยาเอง
<laughs> ไม่
อ๋อ เป็นยาตลาด
<laughs> ยาตลาด
อ๋อ ครับครับ
<laughs>
เดี๋ยวพาเขาไปชมข้างในเดี๋ยวบ่ครับ
เนี่ยก็เดี๋ยวไปอ่ะ
อ่ะ
ไป
ตัวผู้นอนแล้วไม่เป็นไร
อืม เออ
อันนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณคอกเนาะยายเนาะ
อ๋ออันนี้
เป็นพื้นที่ประมาณจักไร่ครับ เอ้ย ถึงไร่บ่
โอ้ยไม่อยู่หรอกดูแล้วตั้งแต่นี่ไปคอกนู้นน่ะสองไร่สามไร่จะไปได้หรือดูแล้วเนี่ยยายก็กะไม่เป็นนะนู่นเนี่ยกะประมาณประเมินเอาก็ได้
ไม่อยู่ ครับ อืม ครับ
สองสามไร่
ตอนนี้ก็คือว่าเขานอนอยู่นี่คือว่าเขาพักอย่างเงี้ยครับ
พักผ่อน
อ๋อปล่อยไปแล้ว
พักผ่อน <laughs> ปล่อยไปแล้วนี่เข้าคอกพักผ่อน
ครับอ๋อช่วงเช้า
นอน
ครับผม อืม
สามโมงก็ค่อยปล่อยไปทีนึง
ครับ ขั้นตอนการเลี้ยงนี่มันยุ่งยากแหน่บ่ครับยาย
อืมถ้าเลี้ยงอย่างธรรมชาติของยายนะเลี้ยงตามไร่ทุ่งมันก็ไม่มีอะไรนะ
ครับ ในวันหนึ่งต้องเฮ็ดหยังแหน่
วันนึงถึงเวลาก็ไปปล่อยมาปล่อยมาพอเข้าคอกก็อย่างเงี้ยเอาน้ำให้มันกิน
เอาน้ำให้มันกิน
เอาน้ำมันกินเราต้องถ่ายน้ำนะ
ครับ
ถ่ายน้ำให้เอี่ยมถ่ายน้ำจะดูแลน้ำให้ดีน้ำต้องถ่ายทุกทุกวันอะไรทุกเวลาเลยทุกวันเลย
อืม ครับ น้ำต้องสะอาดเนาะ
อืมน้ำสะอาดเนี่ย
เขา
พอมันเข้ามาคอกแล้วมันก็กินน้ำมันก็นอนพัก
อืม นอนพักผ่อนละ
อ่า
รอปล่อยเวลาอีกทีหนึ่ง
สามโมง
ครับ คุณยายพาขึ้นไปเบิ่งบนคอกได้บ่ครับ
ได้อยู่
ผมอยากเห็นบนคอกว่า เอ๊ะ มันเป็นยังไง
<laughs> คอกมันก็ไม่ค่อยดีคือว่าเราไม่ค่อยได้ซื้อไม้ซื้ออะไรดีๆก็ทำอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม
มีแค่นี้ไหนเนี่ย
ก็ช่วงกลางวันเขาบ่ได้อยู่บนคอกเนาะครับเนาะ
ธรรมดาขึ้นคอกแต่ว่ายายก็อยากให้มันขึ้นเพราะมันขี้แล้วมันจะเปื้อนเยอะยายก็ธรรมดาเขาอยู่บนคอกนะแพะอยู่บนคอก
อ๋อ ครับ
ถ้าอยู่บนคอกนี่มันจะดีนี่ก็ต้องให้มันอยู่กับดินให้อยู่กับดินเป็นบางครั้งบางคราวแพะมันอยู่บนคอกอยู่แล้ว
อืม ครับ คุณตากับคุณยายเป็นคนเลี้ยงเอง
เลี้ยงเอง
ปล่อยขายแต่แต่ละที่นี่ได้ได้เงินหลายบ่ครับ
มันที่ก็อย่างยายบอกเนี่ยถ้าว่างวดนึงถ้ามีแพะลูกแพะเยอะก็ได้เยอะแต่ถ้าอย่างมีแพะน้อยมีตัวผู้น้อยอย่างนี้ก็ได้มันก็ไม่ขาดหรอกนะสามหมื่นอย่างไม่มีเลยนะอย่างไม่มีแพะเลย
ครับ
แต่ถ้าได้เยอะถ้ามีแพะเยอะก็สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นเนาะ
ต่อต่อหนึ่งงวดต่อแบบว่ามันไม่ถึงหกเดือนนะจับอะ
ครับ อืม ไม่ถึงหกเดือน
ตั้งแต่เริ่มตัวไม่ถึงหกก็อยู่ที่แพะเราแพะเราถ้าอย่างเกิดมาแพะตัวผู้เยอะไม่ตายไม่อะไรนี่โอเคเราก็ได้เยอะ
ครับ
เป็นอย่างนี้
อืม
เราต้องดูตรงนี้เนี่ย
ครับ คอกนี้คุณยายสร้างมาโดนแล้วเนาะ
โอ้โหนานละนานละนานละ
นานละเอาละ โอ
อืม้ เลยไม้เถอะ
ครับ ก็ประมาณบ้านหลังหนึ่งใหญ่ๆนะครับเนาะ
อืมก็คือว่าเราต้องซื้อเขาเนี่ยเราต้องซื้อไม้หรือเงินมาทำเราต้องซื้อนี่มันก็จะพังแล้วเนี่ย
ไม้เนาะ ซื้อเขา ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ คอก
จ้า
อยู่ได้ร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่า
ครับผม
ร้อยกว่า
ถือว่าเลี้ยงดี เลี้ยงแพะดีกว่าทำนา
ทำนาก็ <laughs> ไม่รวยไม่มีกินสักทีมีแต่เป็นหนี้
ไม่รวยไม่มีกิน
<laughs> มีแต่เป็นหนี้
คุณยายเคยเฮ็ดบ่ครับ
เมื่อก่อนทำมาแล้ว
เมื่อก่อนทำมาแล้วนา
ทำนาทำนาจนขายหมดแล้วจนขายนาแล้ว
จนขายนาแล้ว หันมาเลี้ยงแพะ
<laughs> ก็จะมาเลี้ยงแพะเนี่ยพอ
ที่มีอยู่มีกินทุกวันนี้โอ้
อืมตาก็เลี้ยงแพะพอมีอยู่มีกินทุกวันนี้
ก็ ก็ถือว่าเลี้ยงแบบ เอาขอโทษนะครับ
นี่
เลี้ยงชีวิตมา
ใช่
ครับ ประมาณสักสามสิบปี
ใช่ใช่เออก็เลี้ยง
โอ้โฮ
ที่อยู่ได้ก็เพราะแพะนี่แหละ
ครับ
ทำไร่ทำนามาก็เจ๊ง
เจ๊ง
ขายนาหมดแล้ว
ครับผม ขายนา หันมาเลี้ยงแพะเอาละ
ค่ะก็เลี้ยงแพะก็โอ้ยเลี้ยงแพะนี่เนี่ยเลี้ยงแพะพอได้เลี้ยงกินเลี้ยงลูกได้
ครับ อืม
ก็มีอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
ครับ แพะนับร้อยตัวเลยเนาะ
เก้าร้อยตัวโอ้ร้อยนับร้อยร้อยทั้งหมดร้อยยี่สิบ
ครับ อย่างงี้
ยี่สิบแปดตัว
ร้อยยี่สิบแปด
นะ
ครับ
ทั้งหมดอะ
แล้วเวลาคุณยายเลี้ยงไปในป่าในหยังนี่มันบ่มีหลงมีหยังบ่ครับ
ถ้ามันป่ามันรกจริงๆก็จะมีน้อยนะที่จะหลงอะส่วนมากจะเป็นที่ว่าถ้าเลี้ยงเข้าไปเยอะๆที่จะเป็นหมา
ครับ
หมาที่ก็คือหมาแบบว่าถ้ามันไม่ไปรวมกันอย่างเงี้ยถ้าเราเลี้ยงเผยเนี่ยหมาก็จะกัดก็จะเสียหายตรงนี้
อืม ครับ
อืม
แล้วก่อนที่จะเข้าคอกนี่คุณยายก็ต้องนับ
เรานับแล้วก็ไม่ค่อยได้นับนะจะดูแล้วนะทีเดียวก็แล้วก็ไม่ค่อยหายแล้วนอกจากมันจะตายตายก็เออจะนับ
ครับ อืม ครับผม
เราก็เราก็รู้อย่างของเรามีเท่าไรอย่างเงี้ยถ้าตายไปกี่ตัวอย่างเงี้ยเราก็รู้ยังไงเราก็รู้ตายไปกี่ตัวกี่ตัว
อืม อ๋อ แถวนี้ก็จะมีหญ้า หญ้าหลายเนาะครับเนาะ
มี มีเพราะว่าที่เลี้ยงที่สถานเลี้ยงหนึ่งตรงเนี้ยเยอะ
ครับ
มากประมาณสองร้อยกว่าไร่นะสองสามร้อยอืม
สองร้อยกว่าไร่โอ
ไม่อยู่สักสองสามร้อยไร่นั่นเนี่ยที่ไปทั่ว
้ ครับ อืม ครับผม
ถ้ายิ่งหน้าแล้งก็เขาเสร็จข้าวเสร็จปลาก็มีที่เลี้ยงเยอะแต่ตอนนี้เขาถ้าเขาทำอะไรก็มันก็เลี้ยงในป่าอยู่
อืม ครับ โอ้ พื้นที่บริเวณคอกนี่เฮ็ดใหญ่ครับเนาะ
<laughs> ใช่เป็นข้อนะยาย
พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
แล้วแล้วแต่เขาจะไปนอนตรงไหน
โอ้ครับ
แต่เราก็ต้องทำคอกให้สะอาดกวาดเก็บกวาดตลอด
ครับ โอ
เราต้องเก็บกวาดตลอดถ้าเราไม่เก็บก็ไม่ได้เราต้องเก็บ
้ ครับ
เราต้องเก็บขี้เก็บอะไรมันตลอด
อืม
ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะสกปรก
ครับ
มันก็จะไม่สะอาด
มีแม่แพะเยอะอย่างงี้ก็ถือว่าได้ลูกแพะหลายตัวเนาะครับเนาะ
เยอะอันนี้เฉพาะเรานับแพะรุ่นด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะแต่ถ้าเพราะถ้ามีแม่แพะจริงๆเนี่ยโหเลี้ยงไม่ไหวหรอกเราจะนับลูกไม่เอาออกลูกเวลามันออกคลอดลูกอะเราจะดูแลไม่ไหวมันเยอะจัด <laughs> ก็ต้องสองสามคน
เลี้ยงไม่ไหว อ๋อดูแลไม่ไหว ครับ อืม ครับผม
อืม
มันหลายร้อยตัวเนาะ
เออถ้ามันออกมาทีนึงถ้าอย่างมันออกทีนึงนี่พร้อมๆกันทีนึงเป็นสิบเลยนะสิบยี่สิบนะออกอะเขาออก
เป็น ครับมันออกเป็นชุดเนาะ
ออกเป็นชุดออกเป็นชุดออกเป็นชุด
โอ้เป็นสิบเลย ครับ
ที่สิบกว่ายี่สิบนู่นถ้าแม่แพะเยอะอะ
อืม ครับ
เยอะจริงๆอะ นั่นแหละ
ครับ แล้วคุณยายกวาดขี้แพะนี่ทุกวันเลยบ่ครับ
ทุกวันเนี่ยยายอะทำทุกวันเลยต้องสะอาดทุกวัน <laughs> ต้องทำให้สะอาด
ทำทุกวัน อืม สะอาดเนาะครับเนาะ
บางเจ้าเขาก็บ่ได้กวาดเด้ละบางเจ้าเขา
ครับ
ยาย
ขี้แพะนี่เอาไปขายได้บ่ครับ ขี้แพะเอาไปขายได้ไหมครับ
ขาย
กระสอบละ
ยี่สิบ
ยี่สิบอืมครับผม
อืมเป็นปุ๋ยเอาเป็นปุ๋ย
ขายหมดทุกที่เลย
ก็บางทีเขาก็มาเอาห้าสิบหกสิบโอ๊ยไปเยอะทำไมเนี่ยมันจะกินนมมันแพะเลี้ยงนะเนี่ยเลี้ยงมาแต่น้อยน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับ อืม ครับผม ขี้แพะก็สามารถขายได้
ขายได้ขี้แพะขายได้ขายได้ขายทุกปีนะขายทุกปี
อืม ขายทุกปี ครับผม
ที่เขาไปใส่สวนมะคงมะขาม
อืม
ปีเนี่ยขายทุกปี
จะเห็นได้ว่า บริเวณใต้คอกนี่สะอาดนะครับเนาะ
<laughs> กวาดเลยต้องกวาดทุกวันต้องทำทุกวันเลย
โอ้ กวาดทุกวันเลย นะครับ
ใจกวาดทุกวันเนี่ย
อืม
ยังเก็บมันได้ดีซ้ำเพราะว่าเห็นแพะมันเข้าก่อน
ครับ
ถ้าเก็บทุกวันเนี่ยต้องเก็บทุกวันแพะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ
จ้า
ที่อนุญาตให้เขา ถ่ายทำนะครับฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับหรือว่าเผยแพร่ความรู้นะครับเนาะ
จ้า
ในการเลี้ยงแพะครับสร้างรายได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า